เข้าใจเจตนาของพี่ทั้งสามคนเนี่ยมันเป็นเจตนาที่ดี แต่ถ้าในในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าผมถามพูดกันตรงๆว่าก่อนที่พี่จะ protect ใครเนี่ยพี่ต้อง protect ตัวเองก่อน ถูกต้องไหมตอนนี้ตอนนี้พี่ protect อาจจะ protect เชื่อว่าคนนั้นเนี่ยปกป้องคนนั้นปกป้องคนนี้เนี่ยหรือรักษาคนนั้นรักษาคนนี้แต่ตอนนี้พี่ปกป้องตัวเองไม่ได้แล้วนะเพราะอย่างที่ฝ่ายกฎหมายเนี่ยเขาได้อธิบายแล้วว่ามันผิดกฎหมาย และมันไม่มีตัวจับคือมันไม่มีอะไรที่จับต้องได้เลยผมถามถึงอาจารย์ใหญ่อาจารย์พระพุทธศาสนาถามว่าเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้ามายังไงยานคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือคือตอนนี้ผมไม่ได้คำตอบเลยที่ผมนั่งฟังกันมาเนี่ยคือมันไม่มีอะไรที่มันยึดได้จับได้ที่คนที่เข้ามารักษาพี่เนี่ยเป็นล้านล้านคนหรือจะเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่เขาไม่มีเครื่องยึดเลยเมื่อมันไม่มีเครื่องยึดปุ๊บตูมเนี่ยมันจะทำให้สังคมเนี่ยมันเหลื่อมล้ำนะครับแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยแย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องไปหาจุดยืนมาอย่างเช่น
นี่ช่วยวิญญาณ
ถามว่าพระพุทธเจ้า นะครับผมต้องอธิบายกับพี่อย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนี่ยไม่มีจริงนะครับพระพุทธเจ้าที่มีจริงๆคือหนึ่งกกุสันโธบุคคลที่จะเจอกับเราแสดงว่าท่านยังมีอยู่ไม่อย่างนั้นท่านจะไม่เอ่ยคำว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตนั่นคือแสดงบทเปรียบเพื่อเขาเรียกว่าเปรียบของวิมุตตินะครับว่าเมื่อคนอยู่ในระดับเดียวกับท่านถึงจะได้เจอท่านเท่านั้นแต่ลักษณะของพี่ทั้งสามคนเนี่ยคือผมมองดูแล้วยังยังใช้วิสัยของมนุษย์อยู่นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้พี่ชัดเจนในเรื่องเกี่ยวกับศาสนาด้วยเพราะมันสำคัญมากเรื่องเกี่ยวกับการรักษากรมการแพทย์ก็ต้องให้ถูกกฎหมายด้วยเรื่องเกี่ยวกับการที่จะโน้มน้าวหรือพูดคุยกับประชาชนต้องมีหลักยึดให้กับประชาชนด้วยนั่นแหละคือหลักสำคัญเลยพี่ไปแก้สามอย่างนี้มา
อ๋อผมแก้นี่แล้วที่แจ้งวันนี้
สุดยอด
คือกระบวนการทางกฎหมายพิสูจน์แล้วว่าเราผิดใช่ไหม
นะครับยังสิ
ไม่ใช่เพราะเมื่อกี้พูดมาเองผมก็เลยถามไงว่า
อ่ะเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวต้องถามตรงนี้เลย
วันนี้พิสูจน์แล้วหรือว่าผิด
นี่นี่ถามถามถาม
เดี๋ยวถามตรง
แล้วเหรอ
นี่เลยฮะ
นี้เดี๋ยวถามตรงนี้เลย
พิพิสูจน์แล้วใช่ไหมครับว่า
ใช่
อืม
ผิด
ชัดเจน
อันอันเนี้ย
คือคือคืออย่างนี้
ไม่จะได้ชัดเจนไง
ไม่ไม่ไม่ต้องใช้คำไม่ไม่อันเรื่องนี้ไม่ต้องพิสูจน์
จะได้ชัดเจนแล้วก็จะได้
เรื่องนี้ข้อกฎหมายบัญญัติไว้อยู่แล้ว ว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันมัน
ผิดกฎหมาย
มันไม่ครบเอ้ยเขาเรียกมันครบองค์ประกอบความผิด นี่ผมอธิบายแล้วไงว่า เช่นโรคการรักษามันเป็นเรื่อง โรคศิลปะตามพระราชบัญ